โอเคลูก มาดู EP 8แล้วนะครับ ยังอยู่กับ 3 เด็กน้อยหอยสังเหมือนเดิมนะครับ บีม ยศ แล้วก็ไออุ่นนะครับนะ ทุกคนเห็นไหมลูกนะครับ การต่อตัวต้านทานนะครับ เป็นไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้ากระแสตรงตรงนี้นะครับ มันจะยากหน่อยนึงนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจปั๊บ มันจะง่ายถึงง่ายชิบหายเลยนะครับ ทุกคนฟังนะครับ ตั้งใจฟังกระหม่องเล่าลูกนะ ตรงนี้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติลูกนะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงมีแค่สูตรเดียว สูตรเดียวจริงใครบอกว่าฟิสิกส์เป็นเรื่องของสูตรไม่ใช่ลูก ฟิสิกส์เป็นเรื่องของความเข้าใจ สูตรเดียวคือยอสไซมอนโอม สามเหลี่ยมของยอสไซมอนโอมลูกนะครับ นะครับ คืออะไรลูก คืออะไรมั่งครับ VIR VIR พระเอกของเรื่องคือ V V นะครับ ถ้าใครจินตนาการไม่ออก จินตนาการไม่ออกให้ทุกคนนึกถึงเลยครับ นึกถึงน้ำตก นะครับอาหมงชอบมากอาหมงชอบไปเที่ยวน้ำตกนะครับ ก็เลยขอยกตัวอย่างน้ำตกลูกนะ อย่างนี้ลูก อาหมงกำลังสื่อว่าน้ำตก ตรงนี้ นี่คือน้ำตก นะครับ ฟังนะ น้ำตก ความสูงของน้ำตกก็คือแรงดันนะครับ แรงดันลูกเนาะ นะครับ กระแสน้ำตกก็คือกระแสอะไรครับ ไฟฟ้า เห็นไหมครับ ดังนั้นอาหมงกำลังสื่อว่า หน้าผายิ่งสูง น้ำตกยิ่งไหลได้แรง ใช่หรือไม่ ธรรมชาติเป็นอย่างนั้นบีม หน้าผายิ่งสูงน้ำตกมันยิ่งไหลได้แรง แสดงว่า I ตรงนี้เห็นไหมครับ มันแปรผันตรงกับอะไรครับ V เห็นไหมครับ I แปรผันตรงกับ V นะครับ หน้าผายิ่งสูง น้ำตกยิ่งไหลแรง นั้นแรงดันหรือความต่างศักย์มากๆ กระแสยิ่งไหลได้มาก โอเคนะครับ ต่อมาปั๊บอาหมงครับ เป็นโขดหิน เห็นไหมครับ โขดหินตรงนี้ฝนลูกนะ ก็คือตัวต้านทาน โขดหินตรงนี้คือตัวต้านทาน คือตัวต้านการไหลของกระแสน้ำตกนะครับ ถ้าโขดหินใหญ่ก็ต้าน น้ำได้มาก โขดหินเล็กๆก็ต้านน้ำได้น้อย ดังนั้นลูก I ตรงนี้มันจึงแปรผกผันกับนะครับ กับ R ลูกนะครับ ธรรมชาติเป็นอย่างนั้นนะครับ ต้านน้อยผ่านมาก ต้านมากผ่านน้อย ต้านเท่ากัน ก็จะผ่านเท่ากันลูกนะครับ ฟังลูกนะ ดังนั้น อาหมงขออธิบายกฎของจุดของเคอร์ชอฟ กฎของจุดของเคอร์ชอฟฟังลูกนะ อาหมงกำลังสื่อว่านี่คือโขดหินฟังนะครับอาหมงถามว่าเวลาน้ำตกมันไหลลงมาจากโขดหินดูนะลูกนะ ขอคำอธิบายหนึ่งลูก น้ำตกมันไหลมาอย่างนี้ลูกตรงถึงโขดหินตรงนี้ปั๊บ ถาม ไออุ่นดีกว่า ไออุ่นบ้านอยู่โคราชน่าอยู่ใกล้น้ำตกเหวสุวัตหรือน้ำตกนางรองอะไรแถวนั้นลูกนะ ไออุ่นน้ำตกไหลมาปั๊บเจอโขดหินตรงนี้ลูกน้ำตกมันจะหยุดไหลไหมลูก ถูกต้องเยี่ยมมากลูก น้ำตกเป็นน้ำเป็นคลื่นน้ำคลื่นน้ำสามารถแล้วครับเลี้ยวเบนผ่านสิ่งกีดขวางได้ใช่ไหมลูกเรื่องคลื่นลูกนะ น้ำตกโดนโขดหินปั๊บอย่างนี้มันก็จะไหลออกเป็นสองฝั่งเห็นไหมครับไหลออกเป็นสองฝั่งอย่างนี้ไหลหนีโขดหินอย่างนี้นะครับ ไหลออกมาเป็นอย่างนี้ไหลอย่างนี้อาหมงขอเป็นสายทานหนึ่งอันนี้ก็เป็นสายทานสองแล้วกันครับสองกระแสอย่างนี้ลูกนะ ดังนั้นถ้าใครยังไม่เห็นภาพลูกนะถ้ามันผู้ใดยังไม่เห็นภาพ อาหมงก็จะทำให้ดูอย่างนี้จากตัดตามมากฎของจุดของเคอร์ชอฟลูกนะครับดูนะครับตรงนี้ อาหมงมีตัวทาน2ตัวอย่างนี้ลูกเนาะฟังนะดีนะครับนะ อันนี้คือ R ตัวหนึ่ง R ถ้ามันลูกเนาะนี่ R1 อันนี้ R2 ลูกนะครับ ฟังนะครับ กระแสไหลมาอย่างนี้ก่อนเข้าคือ I ลูกนะครับ เข้าปั๊บก็จะเป็น I ลูก I เลยครับ I1 กับ I เลยครับ I2 อ๋ออาหมงครับเหมือนเดิมครับ ดังนั้นกฎของจุดของเคอร์ชอฟไหลเข้าก็คือ I ไหลออกก็คือไหลเข้าเท่ากับไหลออกนะครับ I เท่ากับ I1 บวก I2 นะครับ ไหลเข้าเท่ากับไหลออกเอาง่ายๆลูกสมมติว่าอาหมงมีรู2รู มีรู2รู เล็กๆลูกนะแล้วรูใหญ่เข้ามาหารูเล็กถ้าใครไม่เห็นภาพอาหมงขอวาดภาพลูกเนาะจะเห็นภาพนี่คือรูใหญ่ๆมา เสร็จปั๊บอาหมงก็จะเป็นออกมาอย่างนี้ แล้วก็เป็นรูเล็กๆอย่างนี้ลูกเนาะ มาอย่างนี้ลูกนะ อาหมงปล่อยหนูออกเข้ามา10ตัวหนูมี10ตัวหนูบางตัวก็จะวิ่งมาตรงนี้ลูกบางตัวก็วิ่งมาตรงนี้ดังนั้นคือก่อนเข้ารูเล็ก10ตัวหลังเข้าปั๊บรูเล็ก2รูนั้นรวมกันก็ได้10ตัวเหมือนกันอันนี้เราหมงเรียกว่าไหลเข้าเท่ากับไหลออกกฎของจุดของเคอร์ชอฟเห็นไหมครับ I คือก่อนไหลเข้า I 1 I 2ไหลออก I เท่ากับ I 1บวก I 2กฎของจุดของเคอร์ชอฟลูกนะไหลเข้าเท่ากับไหลออก ต้องรู้อย่างนี้ต้านน้อยผ่านมากต้านมากผ่านน้อยต้านเท่ากันมันต้องผ่านเท่ากันเอาหมงกำลังสื่อว่าข้อนี้ถ้า R1 กับ R2 มันเท่ากัน กระแสไฟฟ้าจะแบ่งไหลคนละครึ่งแค่นี้เองลูกนะครับ จะเป็นอย่างนั้นลูกนะโอเคนี่คือนิยามเบื้องต้นนะหมงทวนให้ก่อนถ้าจะรู้ โอเคลูกนะ ตรงนี้อย่าลืมลูกนะเวลาหนูไปดูเรื่องโวลต์มิเตอร์นะครับ กระแสไฟฟ้าไม่ไหลแสดงว่าแรงดันก็ยังไม่ใช่ศูนย์ลูกนะจะเป็นแรงดันสะสมนะครับก็คือเท่ากับแรงดันสะสมเริ่มต้นนี่ก็เหมือนกันลูก ตอนหน้าฝนน้ำตกมันไหลไม่มีน้ำมันมีน้ำตกอยู่แต่พอหน้าแล้งมาปั๊บ น้ำตกมันไม่ไหลแต่ความสูงของหน้าผาก็ยังคงอยู่นะครับผมกำลังสื่ออย่างนั้นลูกนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปเรียนเรื่องโวลต์มิเตอร์นะครับนะโอเคครับ ทุกคนเหงียนมาลูกตรงนี้ครับ เหงียนมาแล้วทุกคนตั้งใจฟังนะครับข้อนี้ยากถ้าเราไปใช้ผ่าวงจรไปผ่าตัวทานอย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะวุ่นวายงานสร้างฟังนะครับอมงเคยสอนแล้ว V เท่ากับ IR นะครับ V เท่ากับ IR นะครับสามเหลี่ยมของยศมันองค์อมงตั้งมาให้ดูก่อนครับตรงนี้คือ V เท่ากับ IR ดูนะครับตรงนี้ตั้งมาก่อนลูก เรียนมาแล้วครับทุกคน V เท่ากับ I คูณ R I คือ V ส่วน R R คือ V ส่วน I ไม่รู้อะไรให้ปิดตัวนั้นสามเหลี่ยมของยอสเซมโอมดูนะครับทุกคนเหงียนมาลูก ดูให้หมดนะครับดูให้หมดน้อยหนึ่งครับตรงนี้อมงกำลังสื่อมาว่า ตรงนี้จุดคือจุด A ตรงนี้อมงให้เป็น x ตรงนี้อมงให้เป็น y ตรงนี้อมงให้เป็น b ฟังนะครับเป็น b boy ฟังนะครับเมื่อกี้อมงสอนแล้วครับ ตั้งใจฟังก่อนเข้าปั๊บตรงนี้อมงให้เป็น i นะครับ ออกปั๊บต้องมีค่าเป็นเลยครับเป็น i ทำไมครับอมงครับอมงเพิ่งสอนลูกไหลเข้าเท่ากับไหลออกก่อนเข้าเราปล่อยหนูมา10ตัว ออกปั๊บก็ต้องมีหนู10ตัวถือซะว่ามันไม่ตายลูกนะครับมันต้องออกไปอย่างนี้แล้วไหลเข้าเท่ากับไหลออกเห็นไหมครับเข้า I ต้องออก I นะครับนะ เมื่อกี้ลูกนะครับพอเสร็จปั๊บทุกคนดู นะครับ ดังนั้นข้อนี้อมงจะไม่ผ่าวงจรจะไม่ทำเป็นตัว y เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเป็นตัว y ไม่เอาครับนะครับจะวุ่นวายฟังนะครับเพราะข้อต่อไปต้องทำเองนะครับอมงตั้งมาว่าเขาหา RAB ระหว่าง A กับ B นะครับตรงนี้อมงก็จะตั้งมาเลยครับพี่น้องดูนะครับ ตั้งมาอย่างนี้ลูก VAB เห็นไหมครับ V จาก A ไป B นะครับตรงนี้นะครับก็คือ V ลูก VAX บวกกับ V ลูก VXY บวกกับ V ลูกนะครับ VYB เห็นไหมครับ V รวมคือผลบวก V ย่อยนะครับนะกดแรงดันย่อยนะครับตรงนี้ลูกนะ อ๋ออมงครับ เราก็มาดูหา I อมงจะไล่สายล่าง ก่อนเข้ามาปั๊บนะครับขอเข้ามาปั๊บเป็น I อมงก็ไล่มาแล้วพี่น้องครับว่าตรงนี้มันคืออะไรเนาะ ไหลมาตรงนี้มันก็จะมีค่าเป็น I ส่วน2ไหลไปฝั่งของบนก็มีค่าเป็น I ส่วน2ทำไมมันแบ่งคนละครึ่งครับบีม ได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรลูก ถูกต้องลูก V R บนกับ R ล่างมันสมมาตรกันใช่หรือไม่ลูกมันเท่ากันเหรอหมอสึงั้นมันต้องแบ่งคนละครึ่งเยี่ยมมากลูกนะครับแบ่งคนละครึ่ง ฟังนะครับ พอมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ปั๊บเห็นไหมครับตรงนี้กับตรงนี้ลูกนะครับ มันก็จะถึงจุด x ก็จะแบ่งมาคนละครึ่งครึ่งหนึ่งของ i ส่วน2ก็คือ i ส่วนอะไรครับ i ส่วน4ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น i ส่วน4 i ส่วน4มาจากไหนครับอมงครับก็คือ i ส่วน2หาร2นะครับนะแบ่งคนละครึ่งนะครับ ฟังลูกนะ พอเสร็จปั๊บอมงครับพอมาถึงตรงนี้แล้วหมงมันจะเป็นยังไงวะน่ะ พอถึงตรงนี้ลูก ตรงนี้ครับ เด็กชอบจำอมงครับตรงนี้มันเป็น i ส่วน8ไหมไม่ใช่ลูก มันคือ i ส่วนอะไรลูก i ส่วน2ใช่หรือไม่ลูกทำไมอะหมงครับผมงงอะ ทำไมเป็น i ส่วน2ล่ะหมงกำลังสื่อว่าตรงนี้ i ส่วน4 i ส่วน4ไหลมาตรงนี้ลูกเห็นไหมครับ i ส่วน4ไหลมาตรงนี้อันนี้ก็คือ i ส่วน4ครับ i ส่วน4ตรงนี้บวก i ส่วน4นี้มีค่าเป็น i ส่วน2เส้นนี้เป็น i ส่วน2เส้นข้างบนตรงนี้มันก็จะมีค่าเป็น i ส่วน2เห็นไหมลูก i ส่วน2ตรงนี้บวก i ส่วน2ตรงนี้ออกมามีค่าเป็นอะไรครับ i เห็นไหมครับไหลเข้าเท่ากับไหลออกโอเคลูกนะไล่อย่างนี้ พอเสร็จปั๊บ ทุกคนดูครับ v เท่ากับ ir เห็นไหมครับทุกคนดูนะครับ v เท่ากับ i คูณ r ดูสำเร็จเราสำเร็จลูกนะ v ตรงนี้เท่ากับ i คูณ r ดังนั้น i ตรงนี้คือ i วงจร r ตรงนี้คือ r รวมก็คือ RAB ทันลูกนะ ดังนั้น VAX I จาก A มา X มันก็คือ I ส่วน2อ๋อ R หมงเหรอครับจาก A มา X ก็คือ4โอห์มเห็นไหมครับตรงนี้ บวกกับ I จาก X มา Y เห็นไหมครับ X มา Y ก็คือ I ส่วนในลูก I ส่วน4 R แหละครับก็คือ8โอห์ม เอามอง8มาจากไหนผมเป็น4ก็คือ4อนุกรม4ได้8ลูกมารวมกันได้8ลูกนะครับ เบ็ดเสร็จปั๊บ I จาก Y มา B ก็คือ I ส่วน2ดูประกอบด้วยลูกนะ R ก็จะมีค่าเป็น4โอห์มพี่น้องครับมันจบแล้วครับนาย ดังนั้นทุกคนเหงียนให้หมงหน่อยครับลูกตัดทอนมาลูกเห็นไหมครับ อาหมงเอา I ตัด I ตัด I ตัด I ดังนั้นแล้วดูลูกนะ ดังนั้นแล้วลูก RAB ของอมงเฉียดหล่อตรงนี้ ก็จะมีค่าเห็นไหมครับ ก้อนแรกคือจาก AX ก็คือ4ส่วน2ก็คือ2ลูก จาก XY ก็คือ8ส่วน4ก็คือ2จาก YB ก็คืออะไรครับ4ส่วน2ก็คือ2ออกมามีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก6โอห์มครับ ข้อนี้ตัวต้านทานของวงจรมีค่าเป็น6โอห์มถ้าทำแบบนี้มันจะง่ายถึงโคตรง่ายลูกนะครับ แต่ถ้าเราไปผ่าวงจร ผ่าปั๊บถ้าทับถือว่าเป็น2เท่าบนล่างถือว่าขนานกันก็ได้เหมือนกันลูกแต่มันจะวุ่นวายมากกว่านี้นะครับนะโอเคลอกลูกนะครับ นี่คือกฎแรงดันย่อย V รวมคือผลบวก V ย่อยนะครับนะอย่าลืม แล้วผมก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าทำไมเป็น I ส่วน2มันแบ่งคนละครึ่ง ทำไมต้องคนละครึ่งนะครับหมงครับก็บนกับล่างมันสมมาตรกันสมมาตรก็คือมันเท่ากันพูดง่ายๆ แบ่งคนละครึ่งนะครับนะโอเค ผ่านลูกนะครับ ทุกคนจะเจอบ่อยแบบนี้ลูกเจอบ่อยนะครับเจอบ่อยมากๆเลยแบบนี้ครับ เสร็จปั๊บเอามา ตัวอย่างต่อไปแบบนี้นิยมออกข้อสอบเลยพี่น้องครับ นิยมออกข้อสอบแล้ว ฟังนะ ข้อนี้จะยากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ทุกคนมองให้ออกลูกนะเขาถามหา RAB ครับพี่น้องครับ ตั้งใจฟังลูกนะ RAB ทุกคนดูก่อนอมงเพิ่งสอน กฎของจุดของกระชอบเหมือนที่อมงยกตัวอย่างเรื่องเลยครับหนูวิ่งเขาตรงนี้มันจะมีออกกี่ทางครับบีม อ่ะ ไอ จากนี้ มากออก3ทางเอามองครับมัน3ทางตรงไหนวะ นี่ไงลูกมาตรงนี้ทางหนึ่งใช่หรือไม่ลูกมาตรงนี้ก็ทางหนึ่งแล้วก็มาข้างล่างอีกทางหนึ่งลูกเห็นครับ3ทางแต่พอออกปั๊บตรงนี้เข้า I ออกต้องมีค่าเป็นกี่ I ลูกก็คือ I เหมือนกัน ไหลเข้าเท่ากับไหลออกกฎของจุดของเคอร์ชอฟ อ๋ออมงครับ แล้วดูตรงนี้ปั๊บมันสมมาตรกันฟังลูกนะอมงจะถามทีละคนแล้วผิดไม่เป็นไรลูกไม่มีใครว่าเรา ไออุ่น3ทาง ไอตรงนี้คือ I ส่วนอะไรลูก ถูกต้องลูกส่วน3ยศอธิบายมาทำไมต้องมา I ส่วน3ลูก ยศอยู่ไหมครับลูกอยู่นี่ครับ ทำไม I ส่วน3ลูก ถูกต้องมันมี3เส้นเท่ากันลูกเนาะโอเค ดังนั้นอาหมงขอตั้งจุดก่อนลูกนะอาหมงขอตั้งจุดก่อนนะหนึ่งลูกนะครับจุดยังไงอาหมงครับนี่ลูก จุดตรงนี้คือจุด A เห็นไหมครับ ตรงนี้อาหมงให้เป็น x ตรงนี้อาหมงให้เป็น y และตรงนี้ก็คือจุด b boy เห็นไหมครับ ฟังนะครับจาก A มา x คือ i ส่วน3บีม ช่วยอาหมงหน่อยลูก จาก x มา y จะเป็น i ส่วนอะไรลูก เยี่ยมมากลูก i ส่วน6มาจากไหนลูกมาจาก i ส่วน3หาร2ครึ่งหนึ่งใช่ไหมลูกออกคนละครึ่งลูกเนาะถึงตรงนี้ปั๊บมันจะไหลไปคนละครึ่งเห็นไหมครับมานี่ i ส่วน3มาก็จะเป็น i ส่วน6กับ i ส่วน6นะครับ จากอาหมงถามต่อลูกจาก y มา b ลูกจะเป็น i ส่วนอะไรครับ ยศ y มา b จะเป็น i ส่วนอะไรลูก ผิดลูก i ส่วน3อย่าลืมดูข้อที่แล้วลูก อาหมงผมงงอ่ะทำไมไม่ i ส่วน3วะดูลูกนะอาหมงกำลังสื่อว่าตรงนี้ลูกตรงเส้นนี้ i ส่วน3เพราะว่าตรงนี้ i ส่วน6ใช่หรือไม่ลูกไหลมาตรงนี้มันก็จะเป็น i ส่วนไหนลูกส่วนอะไรครับส่วน6 i ส่วน6บวก i ส่วน6ก็จะมีค่าเป็น i ส่วน3ไหมลูกนะครับ อ๋ออาหมงครับผมนึกออกแล้วตรงนี้เป็น i ส่วน3ใช่ไหมเส้นนี้ i ส่วน3นะหมงเนาะแสดงว่าเส้นนี้มันก็จะเป็น i ส่วน3เห็นไหมลูก i ส่วน3แล้วเส้นตรงนี้ไหลลงมาตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น i ส่วน3 i ส่วน3บวก i ส่วน3บวก i ส่วน3 3เส้นก็รวมออกมามีค่าเป็นอะไรครับ i นี่แหละจะได้เห็นภาพลูกนะครับ นี่คือความยากของฟิสิกส์จะเป็นแบบนี้ ฟังพี่น้องครับ จงฟังให้หมงน้อยหนึ่งเสร็จปั๊บมันก็เหมือนข้อที่ผ่านมาลูกข้อที่แล้วที่มันตอบ6โอห์ม เราก็ตั้งสู่สมการการสร้างมาเหมือนเดิมลูก V รวม ก็คือเลยครับ VAB เท่ากับ V เลยลูก VAX บวกกับ V เลยลูก VXY บวกกับ V เลยลูก YB อ๋อ V รวมคือผลบวก V ย่อยV จาก A มา B ก็คือ I วงจร คูณด้วย RAB ที่เขาถามหาเรา A มา X ก็คือ I ตรงนี้ก็คือมีค่าเป็น I ส่วนไหนลูก I ส่วน3เอาหมงด้วยครับเอาหมงมีตาลูกจาก A มา X คือ I ส่วน3 R ก็มีค่าเป็น12โอห์ม Vx ไป Y I ตรงนี้ก็เป็น I ส่วน6 R ก็คือมีค่าเป็นอะไรครับ12โอห์มเอาหมงรู้แน่ครับจาก x ไป y คือ12โอห์ม บวกกับ I จาก Y ไป B ก็คือ I ส่วนอะไรลูกส่วน 3 R ก็มีค่าเป็น 12 โอห์มอ๋ออาหมงครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ตัดทอนมาครับพี่น้อง ตัดมาลูก I ตัด I ทุกตัวตุงตุ้งตุงตุ้งอ๋ออาหมงครับ มันจบแล้วครับนายดังนั้นลูกอาหมงได้ไหมครับดังนั้น RAB ที่อาหมงต้องการหาลูกนะครับก็คือเลยครับ12หาร3เหลือ4บวก12หาร6เหลือ2 12หาร3ก็เหลือ4 4 2 4ครับก็คือออกมามีค่าไปเลยครับ10โอห์มครับ please ได้โปรดลอกให้หมงลูกนะครับเนาะโอเคลูกนะครับนี่คือไฟฟ้ากระแสตรงในการต่อต้านทานของเราลูกนะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ลูกนะครับเผื่อแผ่คนอื่นที่เขายังไม่รู้ลูกนะครับนะ ให้โอกาสคนคือกุศลอันยิ่งใหญ่ลูกนะครับการศึกษาไม่ใช่ธุรกิจลูกนะครับนะโอเค เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปลูกนะครับโอเคครับสวัสดีครับ